สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องของอาณาจักรพระเครื่องทั่วไทยนะครับ วันนี้เปิด อี พี ที่หนึ่งนะครับกับพระเครื่องราคาแบ่งปันนะครับ วันนี้นะครับผม สองร้อย บาททุกรายการนะครับ ผมมีบริการเก็บเงินปลายทาง ใครที่ชื่นชอบ ใครที่สนใจคลิปพระบ้านราคาแบ่งปันนะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ผมที่สำคัญเลยนะครับพี่ๆนะกดกระดิ่งไว้นะครับ เวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนนะครับมาฮะก็ก่อนที่จะไปรับชมพระเครื่องนะครับ ราคาแบ่งปันนะ สองร้อย บาททุกรายการวันนี้นะครับ ก็นี่ฮะช่องทางการติดต่อนะครับ อาณาจักรพระเครื่องทั่วไทยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สี่ หนึ่ง นะครับ ไลน์ก็สามารถแอดผ่านเบอร์โทรได้แล้วก็ ไอ ดี นะครับ ซี เอช โอ โอ ซี เอช เอ ไอ สองศูนย์หนึ่งสี่ นะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มรับชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับพี่นะมาครับมี สามสิบ รายการนะครับวันนี้นะ ชอบองค์ไหนชอบรายการไหนลองทักทายกันเข้ามาดูนะครับนี่ฮะสำหรับรายการที่หนึ่งนะเปิดด้วยหลวงพ่อเงินนะครับ รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ วัดบางคลานเนื้อเก่าเนื้อสวยนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ จัดส่งแบบไปรษณีย์ไทยนะ และดูด้านข้างนะครับ ก็สวยงามนะฮะใครชอบใครสนใจนะครับ ลองดูนะนี่คือรายการที่หนึ่งนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับพี่ๆนี่ครับ รายการต่อไปครับ รายการที่สองนะ ขุดสระนะครับ หลวงปู่เผือกนะครับ นี่ฮะวัดกิ่งแก้วนะครับพี่ๆนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมต้องปรับไฟนิดนึงนะพี่ๆนะ นี่ครับเป็นรายการที่สองนะพี่ๆนะในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นครับ นี่ฮะ ดูกันแบบชัดๆเลยนะวันนี้มีสามสิบรายการเท่านั้นนะครับ ดูแลสวยงามนะฮะ มาต่อที่รายการที่สามกันเลยนะครับสำหรับรายการที่สามเอ่อนี่ฮะเป็นเหรียญของหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆนะเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับพี่ๆนี่ราคาเบาๆราคาแบ่งปันนะครับ นี่ฮะเปิด อี พี ที่หนึ่งเลยนะครับวันนี้สดๆร้อนๆนะครับเนี่ยฮะสองร้อยบาทนะครับพี่ๆสองร้อยบาทยาวๆเลยมาครับรายการต่อไปครับรายการที่สี่ครับพี่ๆรายการที่สี่นะพระเครื่องนะครับ อ่าเป็นรูปหล่อนะครับรายการนี้จะเป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมของหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ฮะด้านหลังนี่ครับแล้วก็ใต้ฐานนะครับมีรอยหล่อช่อนะครับพี่นะ นี่ครับรอยตัดช่อแบบนี้นะฮะ ก็สวยสดงดงามกันเลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่สี่นั่นเองนะครับพี่ๆนะ มาครับเดี๋ยวเรามารับชมรายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าครับ มาฮะมาดูพระเนื้อดินนะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับเป็นพระซุ้มกอขนมเปี๊ยะนะครับนี่เรียกว่าพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะนี่ครับเป็นพิมพ์โบราณโบราณเลยนะครับ สองร้อยบาททุกรายการนะพี่ๆราคานี้นะครับจับต้องได้แน่นอนนะ นี่ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆอ่าเดี๋ยวนะกล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสสักเท่าไหร่อ่าเดี๋ยวพยายามอ่าได้แล้วนะครับดูนะฮะเนื้อเก่าเนื้อสวยนะพระซุ้มกอพระเนื้อดินพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับต่อไปครับรายการที่หกครับนี่ฮะพระเนื้อดินอีกหนึ่งรายการนะครับพี่ๆนะเป็นพระอ่าลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินนะครับ นี่สวยงามเลยนะรายการที่หกนะครับ นี่ใครชื่นชอบสนใจนะครับพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้นะฮะเปิดคลิป อี พี แรกแล้ว อี พี ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาแบ่งปันให้เรื่อยๆนะครับต่อไปครับรายการที่เจ็ด มาฮะสำหรับรายการที่เจ็ดเอ่อจะเป็นพระนางพญาอกนูนใหญ่นะครับพี่ๆนะอ่านี่ครับนี่เป็นพระนางพญาอกนูนใหญ่นะครับนี่ อ่าสวยงามเช่นเดียวกันนะครับสำหรับรายการที่เจ็ดนี้นะฮะนี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะสามารถแอดไลน์นะครับเข้ามาสอบถามและขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับพี่ๆมาครับรายการต่อไปครับรายการที่แปดนะครับรายการที่แปดก็จะเป็นพระนางพญานะครับอันนี้จะเป็นอกนูนเล็กนะครับอกนูนเล็กนะจะเป็นพิมพ์เล็กกว่านะครับมีทั้งใหญ่แล้วก็เล็กนะครับแบบนี้นะได้มาคู่กันแต่ว่าเนื้อเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับนี่รายการที่เจ็ดอกนูนใหญ่และรายการที่แปดนะครับอกนูนเล็กอ่าสวยงามเหมือนกัน นะครับ ดูที่ชอบดูที่ใช่นะครับพี่นะขอคนที่ปิดจริงพร้อมปิดพร้อมรับนะครับพี่นะเพราะว่า เนี่ยฮะเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆนะ ต่อไปครับรายการที่ เก้านะครับรายการที่เก้านี่จะเป็น พระท่ามะปางนะน่าจะใช่นะพี่ๆนะเป็นท่ามะปางเนื้อดิน นะครับดูนะฮะลักษณะก็จะเป็นนี่เป็น พระเนื้อดินเก่าๆนะเห็นพิมพ์เห็นหน้าชัดเจนอยู่นะครับพี่นะ นะครับถ้ารายการไหนผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะผมว่าน่าจะใช่นะน่าจะเป็นท่ามะปางเนื้อดินนะครับสำหรับรายการนี้นะนี่ครับ อ่านี่ฮะ นี่ครับรายการที่เก้านะครับพี่นะแจ้ง อี พี แจ้งรายการกันมาได้เลยนะครับ อี พี นี้ก็ อี พี หนึ่งนะครับนี่เพิ่งเปิดรายการเลยนะครับนี่ฮะรายการต่อไปรายการที่สิบเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับพี่นะเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับรายการนี้นะฮะ ตรงสังคติเนี่ยน่าจะเป็นแผ่นทองนะครับแผ่นทองคำนะครับพี่ๆนะนี่ เหรียญหลวงพ่อเอียมังกรคู่นะครับรายการที่สิบนะพี่ๆนะ นี่ครับดูนะฮะจำหมายเลขกันให้ดีๆนะครับพี่นะสำหรับรายการนี้นะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดครับนี่เป็นพระปิดตานะครับอันนี้ผม จำรุ่นไม่ได้นะครับเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่ารุ่นอะไรนะครับพี่ๆนะนี่ครับ ใช่ปิดตา มหาเสน่ห์หรือเปล่านะครับนี่ฮะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับแล้วก็นี่ฮะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะพี่ๆนะต่อไปครับรายการที่สิบสองกันต่อเลยนะครับ อ่ะสำหรับรายการที่สิบสองเราจะอยู่กับพระซุ้มกอนะครับนี่ฮะโอ้ซุ้มกอจังหวัดกำแพงเพชรนะรายการนี้เนื้อหาสวยนะครับแล้วก็เนื้อเนี่ย เก่าเลยนะครับรายการที่สิบสองครับพี่ๆนี่ นี่ครับเนื้อหามวลสารใช้ได้นะครับรายการนี้นะครับต่อไปครับรายการที่สิบสามกันเลย นะฮะรายการที่สิบสามเนี่ยจะเป็นพระสมเด็จน่าจะเป็นพิมพ์เนี่ยผมดูนะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่ๆนะ นี่รายการนี้นะครับรายการที่สิบสามนะพี่ๆนะโอ้นี่ก็ สวยงามเช่นเดียวกันนะครับลองดูนะพี่ๆนะ รูปภาพเพิ่มเติมนะครับอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมพี่ก็ลองแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับนี่ ต่อไปครับรายการต่อไปกันเลยรายการที่สิบสี่นะครับ เป็นพระซุ้มกอครับพี่ๆอ่ะอันนี้จะเป็น ขออภัยนะครับอันนี้เป็นพระรอดนะไม่ใช่พระซุ้มกอนะครับพูดผิดอ่ะเป็นพระรอดอยู่ในเลี่ยมนะครับรายการนี้ก็ตามซอกตามอะไรก็จะมีคราบเก่าคราบกุนะครับแบบนี้นะครับเป็นรายการที่สิบสี่นะครับต่อไปครับรายการที่สิบห้า มาครับอันนี้ก็ตะกรุดเก่านะครับแล้วก็ นี่ฮะคุกรักนะครับนี่เป็นรายการที่สิบห้านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเกจิอาจารย์เลยนะครับพี่ๆอ่านี่ครับ รายการละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับวันนี้นะฮะสองร้อยบาททุกรายการเลยเปิด อี พี ที่หนึ่งก็โปรโมชั่นสวยๆนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สิบหกครับเป็นแหวนอ่าอันนี้จะเป็นอ่าแหวนเงินนะครับพี่ๆแหวนเงินหัวพลอยอ่าหัวเพชรหัวพลอยนะครับก็สวยงามเหมือนกันตอกโค้ดภาษาจีนนะครับพี่ๆอ่านี่ครับ รายการที่สิบหกนะสามารถปรับเนี่ยฮะปรับได้อ่าได้ตามไซส์นิ้วของเราเลยนะครับมาฮะรายการต่อไป จะเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับมาต่อกันเลยนะครับรายการที่สิบเจ็ดจะเป็นกะลาแกะราหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยนะพี่ๆนะ นี่ครับเป็นกะลาแกะนะครับราหูอมจันทร์นะครับรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับอันนี้จะเป็นทางด้านของพระปิดตาเป็นปิดตากระหนกข้างนะ นี่ครับกระหนกข้างของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนั่นเองนะครับรายการที่สิบแปดนะครับพี่ๆอ่า นี่ครับสวยงามนะหากชื่นชอบสนใจนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกันได้เลยเดี๋ยวจะมาแบ่งปันให้เรื่อยๆนะครับต่อไปครับ รายการที่สิบเก้าครับอ่าจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับนี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะรายการที่สิบเก้าครับผมอ่า นี่ครับด้านหลังนะนี่ เป็นหล่อโบราณเก่านะ นี่ครับรายการที่สิบเก้าครับพี่ๆหมายเลขสิบเก้านะครับต่อไปครับหมายเลขรายการที่ยี่สิบครับ มาครับเป็นพระปิดตานี้ก็พิมพ์ปั้นนะครับเป็นเนื้อผงคุกรักปิดทองนะครับปิดตาพิมพ์ปั้นน่าจะเป็นของ หลวงพ่อแก้วนะพี่ๆนะนี่ครับดูจากลักษณะนะครับองค์พระพิมพ์พระนะ นี่ครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบครับต่อไปครับยี่สิบเอ็ด นี่ครับเป็นปิดตาของหลวงพ่อเดิมน่าจะใช่นะพี่ๆนะ นี่ครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะพี่ๆนี่รายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดเลย นี่ครับอ่ะจับแล้วนะฮะโฟกัสแล้วนะครับ สวยงามอยู่นะครับเป็นปิดตาสองด้านแบบนี้นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองนะ ใครชื่นชอบสนใจองค์ไหนรายการไหนลองทักทายกันเข้ามาดูนะครับรายการที่ยี่สิบสองนี่ครับจะเป็นอ่าทางด้านของเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับพี่ๆ อ่าเดี๋ยวนะอ่านี่ครับ มาแล้วนะฮะเนื้อเนี่ยออกเป็นสีเงินเงินเลยนะครับรายการที่ยี่สิบสองครับ นี่ฮะดูนะครับนี่คือด้านหน้านะพี่ๆนะเป็นเหรียญรูปทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับต่อ ต่อไปมารับชมด้านหลังนะครับพี่ๆอ่า นี่ครับ ปีสองพันสี่ร้อยหกสิบหกครับอ่ารายการนี้ก็ สวยงามเหมือนกันนะครับมารายการต่อไปนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามครับอ่าเป็นอ่าพระกุนะครับเป็น เนื้อชิน นะครับลักษณะเป็นเนื้อชินนะแล้วก็ไขเก่าขึ้นเลยนะครับเป็นนาคปกแบบนี้นะครับ อ่ารายการที่ยี่สิบสามนะเป็นสองด้านด้วยนะครับเป็นสองด้านแบบนี้เลยนะครับ ใครชื่นชอบสนใจก็สามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาแบ่งปันกันได้เลยนะครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับนี่อันนี้จะเป็นหลวงพ่อกรวยนะครับวัดโคสิตารามนะพี่ๆนี่ เป็นเหรียญนะครับเนื้อเนี่ยจะเป็นองค์สีทองนะสีทองแบบว่าสีทองอร่ามเลยอะเนื้อเปียกทองนะครับ และด้านหลังนะครับนี่ฮะ อ่าเป็นหนุมานนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้าเป็นแหวนทอง สิบแปด เค นะครับพี่นะนี่ครับตอกโค้ด สิบแปด เค นะ อ่าใส่นิ้วชี้ได้นะครับใส่นิ้วชี้ได้นี่แบบนี้นะครับก็สวยงามเหมือนกันแล้วก็ อ่าเป็นฝังเพชรนะครับนี่เป็นเพชรเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแบบนี้หัวนี่ก็สีนี้สีแดงนะครับ สวยงามนะแหวนทอง สิบแปด เค นะครับราคาเบาๆด้วยวันนี้นะครับต่อไปครับยี่สิบหกครับรายการที่ยี่สิบหกมาครับอยู่กับหลวงพ่อปานนะครับรายการนี้ก็ จะเป็นหลวงพ่อปานน่าจะเป็นครุฑผีเสื้อนะพญาครุฑนี่ฮะเขาเรียกว่าน่าจะเป็นพิมพ์ครุฑผีเสื้อนะครับประมาณนี้นะครับรายการนี้นะรายการที่ยี่สิบหกครับต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อกวยนะ ด้านหน้าเขียนว่าหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะครับด้านหลังก็เป็นยกซ่อเอ่อยกช่อฟ้านะครับวัดเดิมบางนะ นี่ครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกอาจจะถ่ายยากนิดนึงนะครับเพราะว่าติดเนี่ยแสงไฟที่มันสะท้อนเข้าไปนะครับเนี่ย มาครับต่อไปครับอ่ารายการที่ยี่สิบแปดครับอันนี้เป็นพระเปิดโลกเนื้อดินองค์จิ๋วนะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดครับพี่ๆนี่ก็สวยงามเช่นเดียวกันนะครับวันนี้มีสามสิบรายการนะครับก็จะ ลองนะครับเปิดรายการแบ่งปันพระเครื่องนะครับพระบ้านพระสะสมให้ได้รับชมนะครับต่อไปครับยี่สิบเก้ากันเลยนะครับมีสามสิบรายการชอบหมายเลขไหนชอบรายการไหนนะครับโทรหรือว่าทักไลน์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปให้ช่องทางการติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าดูที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับอ่ายี่สิบเก้าจะเป็นขุนอ่าขุนแผนผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่ของหลวงปู่ทิมตะกรุดหนึ่งดอกนะครับนี่ฮะ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับรายการนี้นะรายการที่ยี่สิบเก้าครับต่อไปครับรายการที่สามสิบนะครับเป็นรายการสุดท้ายของ อี พี ที่หนึ่งนะครับเป็นอ่าหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะนี่ก็ด้านหลังนะครับก็ใครชื่นชอบสนใจก็ทักทายผมเข้ามาได้เลยวันนี้นะครับเปิดไว้สามสิบรายการรายการละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับสองร้อยบาททุกรายการนะนี่ครับอาณาจักรพระเครื่องทั่วไทยนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สี่ หนึ่งมีบริการเก็บเงินปลายทางหากต้องการรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าปิดใน ไลน์นะครับ ซี เอช โอ โอ ซี เอช เอ ไอ สองศูนย์หนึ่งสี่ หรือว่าแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรได้เช่นกันนะครับต้องขอขอบคุณพี่ที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ต้องขอกราบตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี ที่สองนะครับสวัสดีครับ